สวัสดีครับ วันนี้โรงกลึง ส.เจริญชัยนะครับ จะมารีวิวนะครับ เป็นเครื่องพ่นยานะครับ ขนาด 1,000 ลิตรนะครับ วันนี้ก็ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ บ้านฝายหินนะครับ พ่อแหวงนะครับ เป็นถังขนาด 1,000 ลิตรนะครับ 8 หัวฉีดนะครับ ตัวนี้ สวยนะครับตัวนี้นะครับ ฮะอะไรก็ตา พ่นเบอร์โทรจิ โอ้ย ลูกค้าหลายอยู่ดอก <laughs> เบิ่งให้เสียเอา แถมเสียให้อยู่ ก็ลูกค้าติชมนะครับ ไม่มีเบอร์นะครับ ไม่โทรหานะครับ ก็เลยบอกว่าให้ดูที่เสื้อนะครับ เป็นขนาด 1,000 ลิตรนะครับ ปั๊ม 1 นิ้วนะครับ 3 สูบนะครับ ของใหม่นะครับ ของฮิโรชินะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ ของดีนะครับ แดดแรงมากเลยครับวันนี้ หัวฉีดก็เป็นหัวฉีดทองเหลืองนะครับ ของแท้นะ ก็วันนี้ก็ส่งไปเป็นชุดที่ 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ จัดส่งนะครับให้กับพ่อปังนะครับ เป็นลูกค้าประจำนะครับ ของทางร้าน <coughs> เป็นเครื่องพ่นยานะครับ ตัวนี้ปั๊ม 6 หุนนะครับ ถัง 300 ลิตรนะครับ 8 หัวฉีดนะครับ ตัวนี้จะถังสวยนะครับ ตัวนี้ถังใหม่นะครับ มอกเลยนะครับ ปั๊มก็จะเป็นปั๊ม 6 ขุนนะครับ 3 สูบนะครับ ปั๊มใหม่นะครับฮิตาชินะครับ ฮิโรชินะครับ วันนี้ก็จัดส่งบ้านฝายหินแล้วก็มาบ้านยังนะพ่อ นนสวนกล้วยนะครับ จัดส่งไป 2 ชุดด้วยกันนะครับ วันนี้ 8 หัวฉีดนะครับ สวยนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่โรงกลึง ส.เจริญชัยนะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่ 0862407792 นะครับ 0951823196 นะครับ วันนี้ทางร้านก็ขอรีวิวนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ